Feel Good ความรู้สึกดีๆ ที่มีได้ทุกวัน นอกจากอายุที่มากขึ้นแล้ว การนั่งทำงานในท่าเดิมนานๆ ก็สามารถส่งผลให้เกิดโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมได้ ซึ่งในคนที่มีอาการปวดคอ ปวดบ่า ปวดไหล่ ปวดร้าวลงไปที่แขน รวมถึงมีอาการชาและอ่อนแรง ในบางคนถึงขั้นยกแขนไม่ขึ้น อาการแบบนี้หากเกิดขึ้นแล้ว แน่นอนว่าจะต้องกระทบกับชีวิตประจำวัน ดังนั้นจึงต้องระวังให้ดี โรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อม สามารถเกิดได้กับคนหนุ่มสาววัยทำงาน ซึ่งในปัจจุบันก็กลายเป็นโรคยอดฮิต ไม่แพ้กับโรคออฟฟิศซินโดรม และถึงแม้ว่าจะสามารถรักษาโรคนี้ได้หลายวิธี ทั้งการผ่าตัดและไม่ผ่าตัด แต่การระวังไว้เสียแต่เนิ่นๆ ไม่ให้เป็นโรคนี้ และไม่ให้มีอาการหนักก็ย่อมดีกว่า ดังนั้นเราจึงได้รวบรวมอาการของโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อม รวมถึงสาเหตุและวิธีการดูแลตัวเอง เพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนดีกว่ามารักษาทีหลัง เริ่มกันที่สาเหตุหลักของหมอนรองกระดูกคอเสื่อม ถึงแม้ว่าโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมจะพบมากในผู้สูงอายุ และคนที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป แต่ในปัจจุบันกลับพบว่าคนวัยทำงานเป็นโรคนี้กันมากขึ้น โดยสาเหตุหลักๆของการเกิดโรคนี้ในกลุ่มคนหนุ่มสาว คือการใช้กล้ามเนื้อที่ผิดลักษณะ ตัวอย่างเช่น การนั่งทำงานในท่าทางที่ไม่ถูกต้อง การนั่งอยู่ในท่าเดิมนานๆ อย่างการใช้คอมพิวเตอร์ หรือการนั่งก้มหน้าเล่นมือถือ ซึ่งท่าทางแบบนี้สามารถทำให้เกิดโรคนี้ได้ นอกจากนี้การเกิดอุบัติเหตุบางอย่าง ก็ทำให้เกิดโรคได้เช่นกัน โดยอุบัติเหตุนั้นทำให้หมอนรองกระดูกมีการเคลื่อนที่ ไปกดทับเส้นประสาทหรือไขสันหลัง อาการของโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อม ปวดคอ ปวดไหล่ โดยอาจจะมีความรู้สึกปวดร้าวลงไปถึงแขน รู้สึกชาหรืออ่อนแรงบริเวณแขน มือ ขา และเท้า มีอาการคอแข็ง ขยับหรือเคลื่อนไหวคอได้ไม่สะดวก อาจมีอาการเดินลำบาก เพราะมีส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกายผิดปกติ และไม่สามารถทำงานประสานกันได้เหมือนเดิม ในบางรายมีอาการหนัก อาจถึงขั้นไม่สามารถควบคุมระบบขับถ่ายได้ โดยวิธีการดูแลตัวเองไม่ให้เป็นโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อม ง่ายที่สุดเพื่อให้ห่างไกลจากโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อม คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การไม่นั่งในท่าเดิมนานๆ หรืออยู่ในอิริยาบถเดิมนานๆ สามารถช่วยให้เราไม่เป็นโรคนี้ได้ โดยเราควรยืดและเหยียดกล้ามเนื้อ หนึ่ง นาทีในทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมง และหากต้องนั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็ควรปรับขนาดหน้าจอให้พอดีกับสายตา นั่งหันหน้าให้ตรงกับจอ ปรับความสูงของโต๊ะและเก้าอี้ให้พอดี เก้าอี้ควรเลือกใช้แบบที่มีพนักพิง และนั่งให้เต็มก้น ซึ่งหากทำได้แบบนี้ก็จะสามารถช่วยให้เราห่างไกลจากโรคนี้ได้ รวมถึงโรคออฟฟิศซินโดรม และนอกจากจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้ว การหมั่นออกกำลังกายและบริหารกล้ามเนื้อคอให้แข็งแรง ก็สามารถช่วยป้องกันโรคนี้ได้อีกทาง กดไลค์เป็นกำลังใจ กด subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ